สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการสร้างธุรกิจไปกับ LINE OA และ Line My Shop นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เรามาพบกันในหน่วยที่ 3 นะครับ ก็คือการตั้งค่าหน้าร้านหลักนั่นเอง โดยในหน่วยนี้นะครับ เราจะสอนผู้เรียนนะครับ เริ่มต้นสร้างแพลตฟอร์มของ Line Official Account กันนะครับ และสำหรับในเนื้อหาในหน่วยนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับภายในหน่วยเรียนนี้นะครับ ก็จะมี 1. การสร้างบัญชีของร้านนะครับ 2. ครับการตั้งค่าบอทแคสข้อความ แล้วก็ 3 ครับ การเปิดใช้งานข้อความอัตโนมัติ แล้วก็ 4 ครับ การเรียนรู้การใช้เครื่องมือ แล้วก็ 5 ครับ การตั้งค่าข้อความในห้องแชทครับของแพลตฟอร์มสำหรับในหน่วยนี้นะครับ ผู้เรียนนะครับสามารถทำตามไปด้วยก็ได้นะครับ พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้เรียนนะครับ เริ่มเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ผู้เรียนนะครับ search คำว่า Line Official Account ขึ้นมาครับ หลังจากเจอแล้วนะครับ ก็ให้ผู้เรียนคลิกไปที่สมัครใช้งาน Line Official Account ครับ และสำหรับของใครนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้คลิกที่รูปโลกนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Product and Service ครับ แล้วเลือกหัวข้อ Line Official Account ในเนื้อหาในรายวิชานี้นะครับ ผมจะสอนในการสร้างแพลตฟอร์มโดยผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะถือว่าเป็นพื้นฐานในการสร้างเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะเริ่มสร้างบัญชีกันแล้วนะครับ โดยที่คลิกไปที่สร้างบัญชีครับ หลังจากนั้นนะครับ ลงทะเบียนด้วยอีเมลครับ ตามด้วยการกรอกอีเมลของผู้เรียนไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกส่งลิงก์ลงทะเบียนเพื่อเปิดใช้งานบริการแพลตฟอร์มครับ โดยนะครับ การเปิดใช้งานนะครับ เราต้องไปยืนยันผ่านในอีเมลนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เข้าไปในอีเมลของเรา พอเข้าในอีเมลแล้วนะครับ เราก็มาดูกล่องข้อความขาเข้านะครับ จะมีข้อความเข้ามานะครับ ให้เราคลิกลงทะเบียนเพื่อเปิดใช้บริการเลยครับ และหลังจากหน้านี้นะครับ เราจะต้องสร้าง ID และรหัสผ่านนะครับ เพื่อเข้าใช้งานแพลตฟอร์มนะครับ โดยผู้เรียนนะครับจำเป็นจะต้องสร้าง ID และ Password ขึ้นมาครับ จากนั้นครับก็ยืนยันตัวบุคคลนะครับว่าเราไม่ใช่ AI นะครับ แล้วก็เริ่มลงทะเบียนได้เลยครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ เราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใช้บริการแพลตฟอร์มได้เลยครับ และเราก็เข้ามาที่ในหน้าหลักแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เริ่มแรกไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ครับ พอเรามาถึงในหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะมาเริ่มสร้างร้านค้าของเราจริงๆแล้วนะครับ มาสร้างไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราคลิกไปที่สร้างบัญชีทางการไลน์นะครับผม เป็นการที่เราจะเริ่มสร้างร้านค้าของตัวเองแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของร้านค้านะครับ โดยชื่อบัญชีนะครับ เราจะใส่เป็นตัวภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่จะใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ใส่ชื่อบัญชีของร้านไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกบัญชีของบริษัทนะครับ แล้วก็เลือกประเภทของธุรกิจนะครับ ในประเภทเนี่ย ผมจะเลือกเป็นร้านค้าขายนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเลือกประเภทย่อยนะครับ เป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ เรากดตกลงครับนะครับ เรามาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ว่าเราจะเอาข้อมูลตามนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นครับ ครับ แล้วก็มาที่หน้าเสร็จสิ้นการสมัครแล้วนะครับ ข้อมูลร้านค้าเรา ID ของร้านนะครับ ก็จะโผล่ในหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลิกไปที่ภายในหน้าจอ Manager เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเข้าไปในแพลตฟอร์มร้านค้าของเรานะครับ โดยนะครับเราจะมาอ่านข้อตกลงนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เข้ามาภายในร้านค้าของเราแล้วนะครับ โดยที่นะครับชื่อร้านเราจะอยู่ซ้ายบนนะครับ และ ID ของร้านนะครับ นี่ก็คือ ID นะครับก็คือช่องทางที่สามารถให้ลูกค้าติดต่อเราโดยตรงได้นะครับ ที่สุดนะครับเราก็เสร็จสิ้นในการสร้างร้านค้าแล้วนะครับ เสร็จกันไปแล้วนะครับ กับการสร้างบัญชีของร้าน เรามีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองแล้ว ถ้างั้นนะครับใน EP หน้า ผมจะมาสอนการ broadcast ข้อความกันสำหรับใน EP นี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย